คุณทำอะไรอ่ะ
แปรงฟันให้แม่อ้าอ้า
อืม อืม อืม
หนูหัดดูแลน้องเอาไว้กัน เอาแม่เนี่ยแหละเป็นการฝึก จะได้ดูแลน้องได้
โอ้ยแก้ว
ยิ้ม
มันจะกัดกี่อ่ะ
เอายิ้มยิ้มดีๆ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นคุณแม่หรือเป็นหมอฟันเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น เป็นแม่บ้าน ตัวจิ๋ว
เอ้ย
เอาแล้วนี่มันจะแปรงได้หรือ
อ่าให้ทายยังไง
ยิ้มก่อนยิ้ม
อืม
อ่า
เดี๋ยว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 
ยิ้มอ่าอ่ายิ้มอ่า